ครับสวัสดีท่าน พี่น้องทุกท่านนะผม Fighter Locker นะตอนนี้อยู่กับเกม Prince of Persia The Two Thrones นะ ก็จะมา cast เกม Prince of Persia Two Thrones นะ part แรกฮะ ต่อจากภาคที่แล้ว The Rival Within นะที่จริงผมจะ cast ภาค 2 ไม่ได้ฮะเพราะมีปัญหาคือว่าไฟล์วิดีโอนี่มัน มีปัญหาเลย cast ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ดูคลิปนี้ถ้าสนุกแล้วมันกรุณากดไลค์ Subscribe ด้วยนะฮะ เป็นการติดตามนั่นเองนะ ตอนนี้ก็ดัสแทนนะ ก็นั่งเรือไปกับเจ้าหญิงคนหนึ่งอะ ขออภัยครับลืมเปิดเสียงเกมนะ เสียงเพลงไม่เอาแต่เสียงพอนะ ผมไม่ได้ฟังเพลงนะ นี่ฮะ นี่คือเมืองใหม่ของเราจะ โอ้ no ดัสแทนบอกว่าเมืองใหม่เหี้ยอะไรนะ มีการรบการสงครามอะไรนะ ดูนะ นี่คือเมืองใหม่ฮะ <laughs> เละตุ้มเบ๊ะไปหมดนะ ใครมาโดนยิงหมดนะ นี่ฮะ ตอนนี้เรือของดัสแทนถูกโจมตีแล้ว ปิ้ว โอ้โหธนูหลายดอกครับ จุบจุบจุบแต่เขาสามารถหลบได้ครับ โอ้โห ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดัสแทนหลบได้ครับ มีความสามารถพิเศษ ต่อไปเป็นลูกระเบิด ลูกชิ้น เอาไปกิน ปิ้ว ระวัง ตูม เรือล่มครับ โอ้ย ตอนนี้ดัสแทนก็จมน้ำอยู่นะ แต่ดัสแทนเป็นห่วงเจ้าหญิงมากกว่านะ ชื่อว่าคาริน่าดัสแทนเป็นห่วงคาริน่ามากกว่า เอฟเฟกต์ภาคนี้ก็โอเคสวยอยู่ฮะ กราฟิกภาพสวยนะ อู้นี่มันหนุ่มหนุ่มนมนมอะไรนะ โอเคถ้าเสียงเบาก็เพิ่มระดับเสียงได้นะ ไม่เป็นไร โอเค นี่คือเรื่องราวของ Prince of Persia The Two Thrones นะ แปลว่าสองร่างนั่นเอง มา ดูกันว่าไอ้คำว่าสองร่างนี่มันคือยัง
As our ship lay sinking in the harbor,
ไงนะ
the prince found himself in a city quite different from the one he left behind.
โอเค ตอนนี้ก็ได้ลอยถึงฝั่งแล้ว
The normally busy wharves were now decimated.
โอ้ยฉันเป็นไรเนี่ย โอ้ย
Blood-spattered awnings and splintered door frames were all that waited to greet him.
แล้วคาริน่าไปไหน
And the people,
ตอนนี้ก็
merchants, beggars, fishermen, were nowhere to be found.
เห็นว่าประชาชนกำลังต่อสู้กันนะฮะ เหมือนจะ ชิงแย่งเมืองอะไรสักอย่างนะฮะ
Others had taken their place.
ตอนนี้คาริน่าก็ลอยไปฝั่งหนึ่งนะเจ้าชายมาลอยฝั่งนี้นะ คนละฝั่งกัน ปึ๊บ หนักยิง
Let her go!
นายจะเอาเธอไปไหนน่ะนะ โอเคทักษะ พื้นฐานในการควบคุมนี่ก็ WASD นะ spacebar กระโดด shift ก็ย่องนะแม่ศัตรูรู้ตัว เดินไปกด spacebar คือการกลิ้งนะอย่างนี้
The prince made his way along the thin and nasty district,
จะโชว์การไต่กำแพงนะ
haunted by visions from his past.
ปึ๊บ
The dockside tavern where he'd spent many late nights was now reduced to cinders.
ผมมี ทางลัดนะ ดูนะ ฟึบฟึบแล้วก็ฟึบนี่ ไม่ต้องไปเดินไกลนะ
Babylon's proud armada, which he would often come to greet, lay cracked and broken,
เกมนี้ เราสามารถใช้สายตาในการ
cast to the bottom of the Euphrates.
สอดส่องว่าตรงไหนมันปีนได้ตรงไหนขึ้นได้อะไรเงี้ยเราต้องคำนวณก่อนนะ อีกฝั่งนู้นก็เป็นเมืองกันนะมา นี่ก็ไต่กำแพงอะ ขอบอกว่าดัสแตนนี่ตัวเบาตัวโคตรเบานะมันถึงไต่กำแพงได้ฮะตัวมันเบาฮะ โอเคพอเราลงบันไดปุ๊บ ตรงนี้แหละผมตายบ่อยเลยจำได้ครับคลิปเก่าเนี่ยแหละ
Everywhere there are signs of battle.
คราวนี้ผมไม่ตาย แน่ channel เก่านะ
What of Babylon's guard? Where have they all gone?
Spacebar jump อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ ฮึบ โอเคไม่ตก นะTo always the run ฮึบ แล้วก็กระโดดไปฝั่งนู้น ใช่แล้ว แล้วก็ drop กดตัว C ลงมา ไต่กำแพงไปฝั่งโน้นโอเคไป spacebar ขึ้น โอเค โอเคเราจะเจอจุด save นะจุด save นี่มันจะเป็นน้ำแบบนี้แต่ผมยังไม่ save นะจะเล่นต่อไปฮะ คลิกขวาเพื่อดื่มน้ำเป็นการ save นะ อ๋อตะกี้อะไรเอ่ย มันให้กดตัว Q ใช่ไหมอ๋อเป็นทำการแบบเหมือนเปลี่ยนมุมกล้องฮะอย่างนี้ อย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปบู๊กันนะ ผมจะเล่นอย่างรวดเร็วนิดนึงฮะแต่เดินมาเจอมีดเล่มหนึ่งบอกว่า เฮ้ย
Why is it that every time disaster strikes, I find myself without a proper blade?
มีดนี่ของ ใครวะเนี่ย กูโด แม่งเลย ไม่สนเว้ย ต้องช่วยคาริน่าเว้ย
Still, it's better than nothing.
นะ นี่นินจาก็ต้องเป็นแบบนี้ แบบฆ่าศัตรูแบบเงียบๆกดตัว E ทำการลักลอบฆ่า ฟึบ ชิงฮึด ตายแล้วตอนนี้ให้กดตัว Q ฮะเป็นการเปลี่ยนมุมกล้องนี่เงี้ยโอเค ต่อไปเลย โอ้ไม่ใช่ทางนี้ดิ อ๋อทางนี้จะมีเสาฮึบ โอเคเราจะไปแบบเงียบๆนะ ฆ่าแบบเงียบๆฮึบ ฟิง พ่องตาย โอเคงั้นก็ไต่กำแพงไปฮะ โอเคพอดีเลย นี่ขึ้นฮึบ แม่งเหมือนลิงเลยนะแล้วแทนแม่งเหมือนลิงไงวะไงไม่รู้ โอเค มันยังไม่รู้ตัวเราก็ลงไป ฮึบ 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 ตายแล้วจริง พอเราลงไปตรงนี้จะมีศัตรูอยู่2ตัว ใช่ปะวะ ใช่ด้วยนั่นไงอ๋อตัวเดียวฮะในโหมด Easy จะมีตัวเดียวกดคลิกขวาทำการบล็อก การโจมตีฮะ โจมตีแบบมาตรฐานคลิกซ้าย3ครั้งอ่ะ แบบปกตินะ มันแถมคอมโบให้ฮะ เก็บดาบโอเคดาบที่เราเก็บมีประโยชน์นะโอ้ยบักโอเค เราสามารถไปทำคอมโบได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบนี้นะ นี่อย่างนี้ นะหรือว่าอย่างนี้ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่นะ เท่บ้าล่ะเฟี้ยวเลยเฟี้ยว เกะกะนะ ตรงนี้ก็ไปกำแพงไปครับกระโดดฝั่งฟึบ ฮึบ ชึบ โอเคสมดุลมาตรฐาน ไปขึ้นไปเลย ตรงนี้ก็หาทางไม่ออกทำไงดีกดตัว F เราสามารถเปลี่ยนมุมมองบุคคลที่2อะมองแบบนี้ โอเคตรงนั้นมีทางออกไต่กำแพงขึ้นไปฮะ ผมจะสอนแบบละเอียดนิดหน่อยฮะไม่นะคาริน่า
Kaileena!
คาริน่า โดนลากเอาไปทำ ข้าวผัดหมูละมั่งนะฮะ
No way into the city now.
ฉันจะไม่ให้เขา
Climb the siege tower
พารักเธอตัวไปเด็ด ขาดฉันต้องไปหาเธอให้ได้ฟึบ
and enter from above.
ตรงนี้ก็จะเจอกับ โอ้โหมากัน3คนโอเคผมจะโชว์คอมโบ ปึ๊บ พวงสวัสดิ์อะไรปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เชียง เก็บดาบมันปึ๊บ ฮึบ นี่ฟันไม่โดนหรอกไอ้กาก โดนคอมโบซะ ไปต่อเลยครับ กระโดด กระโดดกลับ สลับที่ ขึ้น
I can sense the others who have passed through this place,
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
intent on bringing harm to my family.
ไม่ใช่เอาไหมเอาไหม แม่งใส่แม่งคึกไปละแล้วแทนแม่งคึกไปละ คึกจนลืม <laughs> การเดินทางต่อไปฮะ
4 weeks I've been at sea,
ไอ้ นกไอ้นก ไอ้
and every day spent dreaming of my return to Babylon.
ฉันจะ kill bird นะ พอถึงตรงนี้ นะ
But never, in all my visions of the future, did I suspect a homecoming such as this.
ก็ไม่ ยากอะไรมาก โอเค พอเราถึงเนี้ยจะมีศัตรูอยู่ข้างล่างหนึ่งตัว
War
มันเห็น เราแล้วครับ
is the only answer. But war with who? And why?
มึงไม่ต้องยิงเลยมึงไม่ต้องหยิบธนูไอ้กาก อ้าวหลบได้เหรออ๋อโหดนะเนี่ยนายนี่ ควงสวัสดตะไล ไอ้กากเราไม่สามารถเก็บธนูมันได้ฮะเฉพาะดาบอย่างเดียวที่สามารถเก็บได้นะ ไม่รู้ทำไม เคลื่อนตัวอย่างเงียบนะ อ้าวมันเห็นแล้วเหรอ <laughs> อะไรวะ เอ้ยเอ้ย มึงอยากคึกมาก ปึ๊บ ช่วย เดี๋ยวเราต้องจัดการนกก่อนนะนกแม่งเป็นตัวปัญหารำคาญที่สุดเลยฮะเพราะมันจะคอยแจมเราตลอดนะเราต้องจัดการมันอย่างเดียวเอ้ย พ้องตาย เสร็จเป็นหนึ่งดอก เดี๋ยวเคลียร์ bird ก่อนมามึงอะ bird มาบงมา bird แหละ เจอ combo ไอ้ slow motion นะมีการ act ท่าภาคนี้ไม่ธรรมดา ดีกว่าภาค2เยอะภาค2ไม่หนุกอะภาค3หนุกกว่าเยอะนะ เล่นแบบนี้แล้วมันก็หนุกนะ ชุดของดาแทนก็เปลี่ยนไปอะเป็นใส่อะไรก็ไม่รู้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเท่าก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน part หน้า part ที่2ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ